สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามหลังเกมกันเลยนะครับเวียดนามโดนโปแลนด์ตบบ้องหูแตกแล้วครับโอ้โหต้องบอกครับอย่าไปทะลึ่งกับของแข็งนะฮะโอ้โหต้องบอกจริงๆว่าโหดจริงๆครับโปแลนด์ตบเอาซะอายไปเลยแต่ก็ต้องชื่นชมเวียดนามเหมือนกันนะเออถ้าพูดถึงเนี่ยนะครับเขาแข่งโดยไม่มีตู้เย็นแต่เขาได้เซตจากโปแลนด์เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าน่าชื่นชมนะครับคืออะไรที่ทำมาโดยสุจริตอะไรทำมาโดยไม่มีความโกงอยู่ในนั้นเนี่ยนะครับก็ถือว่าแฟร์ๆแล้วก็ต้องชมกันนะฮะเพราะอะไรดีมันคือดีไงนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าอย่าไปทะลึ่งนะครับอย่าไปทะลึ่งกับโปแลนด์โอ้โหตบตายนะครับคือตอนแรกเนี่ยเซตแรกเนี่ยมันก็พอสู้ได้มันก็พอแบบดูมันอยู่หรอกนะครับแต่มันก็แอบช็อกเบาๆเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยเวียดนามมันสู้โปแลนด์ได้ขนาดนี้เหรอในเซตแรกเนี่ยนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าเราก็คาดการณ์กันอยู่แล้วแหละว่าไอ้เซตแรกเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นแค่ภาพลวงตาแต่อย่างไรก็แล้วแต่เฮ้ยมันไม่ง่ายนะที่พวกเขาจะได้เซตจากทางด้านโปแลนด์แล้วสู้ได้โคตรเดือดโคตรมันเกมรับเขาก็เล่นดีนะครับบอลแรกเขาก็ทำได้ดีเสิร์ฟเขายิ่งทำได้ดีเลยครับและจังหวะตบเนี่ยเขาตบฉลาดนะครับไม่ใช่ว่าตบตะบี้ตะบันโอ้โหเอาใส่เอาแรงเอาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ต้องยอมรับจริงๆครับว่าเวียดนามซ้อมมาดีเตรียมตัวมาดีนะครับคือในคอมเมนต์เนี่ยผมเห็นเลยนะขออนุญาตเล่าก่อนว่าในช่วงเซตแรกก่อนนะเพราะหลังจากนั้นไปมันโอ้โหต้องบอกว่าบ้องหูน้ำกระจายนะครับแต่ต้องยอมรับจริงๆครับว่าในช่วงเซตแรกเนี่ยแฟนวอลเลย์บอลไทยนะเขาก็ชื่นชมนะเพราะว่ามันมันไม่มีตู้เย็นแล้วไงมันสามารถพูดได้เต็มปากว่าเฮ้ยดีแต่ถ้ามีตู้เย็นเนี่ยมันอาจจะด่ามากกว่านะครับคือเนี่ยหลายๆท่านบอกว่าชอบเวียดนามที่ไม่มีตู้เย็นเป็นระบบขึ้นนะตอนมีตู้เย็นเนี่ยเน้นยกให้ตู้เย็นเป็นหลักตัวโจมตีตัวอื่นไม่มีบทบาทเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็เห็นด้วยจริงๆนะครับคือมันก็เป็นทีมจากอาเซียนมันพอจะแบบเฮ้ยอ่ะโอเคให้กำลังใจกันได้ถ้าคุณไม่โกงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่ะอย่างเซตเนี้ยต้องบอกเลยนะครับว่าโปแลนด์เนี่ยเขามีการปรับเขาอาจจะใช้นักกีฬาที่แบบยังไม่ full option มากนักคือถ้า full option เลยเนี่ยโอ้โห เวียดนามน่าจะโดนตั้งแต่เซตแรกอยู่แล้วนะครับเนี่ยคือเขาก็บอกนะครับคนไทยยอมรับได้แล้วไปแซะเวียดนามทำไมตอนนี้เขาเล่นดีมากแล้วนะครับอันดับโลกจะแซงไทยแล้วเพราะว่าสุดท้ายเขาลบแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะตอนเนี้ยเพราะว่าเขามีเซตไงนั่นแหละคือประเด็นคือเขาลบแค่นี้เหมือนไม่ลบเอาอย่างนี้ดีกว่าเหมือนไม่ลบนะครับคือตอนนี้ผมว่าเป็นอะไรที่สามารถเข้าใจได้ยอมรับได้นะครับอาจจะเป็นเซตแรกเนี่ยยังจับทางไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเพิ่งเคยเจอกันเพิ่งมากันครั้งแรกนะฮะแต่ก็ต้องยอมรับว่าทางฝั่งของโปแลนด์ก็ไม่ดีเองโค้ชเขายังบอกเลยว่าเฮ้ยโอ้โหเล่นอะไรกันจับทางไม่ถูกเล่นเละเทะมั่วซั่วไปหมดนะครับแต่อย่างที่บอกกันแหละครับว่าของจริงมันยังไม่มาอันนี้แค่แบบเหมือนน้ำจิ้มโปรยหัวหลอกให้รักแล้วก็จากไป <laughs> นะครับคือต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วครับโอ้โหบ้องหูแตกน้ำกระจายครับเล่นดีแค่ไหนมันก็ทานความแข็งแกร่งของโปแลนด์ไม่อยู่ครับแต่สรุปเซตแรกเนี่ยนะครับ เวียดนามชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ครับด้วยคะแนนเนี่ยนะฮะ attack เท่ากัน สิบหก สิบหก เวียดนามบล็อกได้สองโปแลนด์ก็สองนะครับแล้วก็ลูกเสิร์ฟเวียดนามเสิร์ฟ ace ได้สองนะครับ error แค่สี่แต่โปแลนด์ error ถึงห้านะครับแต่พออย่างที่บอกครับย่างกายเข้าสู่ เซตที่สองเละไม่เป็นท่าครับคือเรียกว่าเละเทะนะครับ ยี่สิบห้าต่อสิบ นะครับเจอสเตเซียกตบเข้าไปตบแตกนะครับตบแล้วตบอีกตบไม่บรรยะบรรยังตบแบบชนิดที่ว่าตบเรียกขึ้นมาตบนะฮะล้มลงไปก็เรียกขึ้นมาตบอีกนะฮะโอ้โหคือมันโหดมากคือพอเห็นเอาจริงแล้วแบบโหสเตเซียกขึ้นแม่งไม่รู้จะไปป้องกันยังไงแล้วไคเนียสกาตัวทีเด็ดอีกหนึ่งคนก็ทำได้ดีนะครับและคอร์เนลุกขึ้นเนี่ยคือคอร์เนลุกขึ้นกัปตันทีมเนี่ยนะครับเขาสูงถึงสองเมตรอ่ะ โอ้โหคือไม่รู้จะทำยังไงอ่ะสองเมตรกับสองเมตรสามอะครับได้แต่กราบนะครับได้แต่กราบนะครับไม่รู้ว่าทำไงก็คือหน้าเหลือหลาเลยเวียดนามนะครับโดนตบไปสรุปเป็น ยี่สิบห้าต่อสิบ ในเซตที่สองแล้วมาลุยกันในเซตที่สามต่อนะครับคือโค้ชเขาเนี่ยก่อนที่จะลงมาในเซตที่สามเนี่ยนะครับเขาก็ย้ำแล้วสำหรับเวียดนามเนี่ยว่าเขาดีใจที่ได้มาแข่งแล้วผลออกมาเป็นไงไม่รู้นะครับเซตแรกเนี่ยทำได้ดีนะครับแต่เซตสองเนี่ยมันก็ลนลานตื่นเต้นเหมือนกันนะครับแต่เซตแรกเนี่ยตื่นเต้นแต่ทำได้แต่เซตสองตื่นเต้นแล้วก็ประหม่าว่าคู่แข่งมันมาเอาจริงแล้วเว้ยเฮ้ยงานนี้จะแย่แน่เลยอารมณ์ประมาณนั้นเนี่ยนะครับสุดท้ายเขาก็บอกว่าก็ขอให้ได้มาแข่งแล้วก็ happy สนุกกับเกมแค่นั้นพอแล้วก็นั่นแหละครับคือมันต้องออกตัวก่อนถ้าไม่ออกตัวก่อนเนี่ยเหนื่อยนะครับแต่มาในเซตที่สามสู้ได้ดีขึ้นกว่าในเซตที่สองนะครับแต่มันก็ไม่ไหวอะครับคือเจอบล็อกสองเมตรสองเมตรสามเจอตบยักษ์มาตบลอยมาตบนะครับมันก็โหดมันก็เดือดมากๆเลยครับแต่สุดท้ายครับนั่นแหละฮะไม่รอดครับแต่ดีกว่าเซตสองหน่อยนะครับวิธีการเล่นจังหวะจะโคนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งต้องบอกว่าเจอลูกตบแปดสิบเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับของสเตเซียกเข้าไปนะฮะกระอักครับรับยากรับไม่ได้ซึ่งคอมเมนต์เนี่ยหลังจากที่โปแลนด์ขึ้นนำนะเขาก็ไม่ได้ด่าทอต่อว่าอะไรเหมือนขณะที่ตอนตู้เย็นอยู่นะแต่ก็อาจจะมีแซวบ้างบอกว่าเออนั่นน่ะเจอของจริงแล้วอารมณ์ประมาณว่าสุดท้ายก็ไม่รอดนะครับแต่ผมว่าอะในเมื่อเขาทำถูกต้องตามกฎและกติกาก็พอที่จะให้กำลังใจแล้วก็พอที่จะดูว่าอะไรดีก็ว่าดีได้นะครับซึ่งหลังจากเอาชนะนะครับในเซตที่สามมาได้ก็เป็นสองต่อหนึ่งเซตและตอนนี้โปแลนด์มาแล้วนะครับเอ่อตอนนี้ก็เอาชนะไปเละเทะเหมือนเคยแต่ดีกว่าหน่อยไงยี่สิบห้าต่อสิบสองนะครับแต่พอมาเซตที่สี่เนี่ยโหเวียดนามมันดีนะไม่ง่ายนะทุกคนนะฮะคือต้องบอกว่าเฮ้ยโอ้โหสู้ได้ดีขนาดนี้เนี่ย น่าสนใจเหมือนกันนะครับแล้วทำไมเอาตู้เย็นมาเล่นตั้งนงตั้งนานแล้วอย่างนั้นก็ไม่ต้องใช้คือถ้าจะเล่นได้ดีอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องใช้ตู้เย็นหรอกให้มันเป็นขี้ปากชาวบ้านแล้วมันเป็นข้อครหาว่าโกงนะครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าอ้าวมันก็ไปได้นี่หว่านะครับและตัวทำแต้มของเขาเนี่ยนะครับหมายเลขสิบหกเนี่ยทางทินูกวินเนี่ยนะครับทำไปได้แบบโหจะยี่สิบแต้มเอาอะมาถึงตรงเนี้ยนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับขณะที่โปแลนด์ไม่ต้องไปสืบครับคือถ้าเอาจริงเมื่อไหร่ตบตายครับสเตเซียกนี่ล่อไปเกือบสามสิบแต้มเงี้ยฮะบ้าไปแล้วนะครับอ่าลูคาสิกเงี้ยครับโอ้โหจะยี่สิบแต้มคือทุกคนเนี่ยคือถ้ามันปรับพลังโหมดแบบ boost หรือว่ากดเทอร์โบเมื่อไหร่อ่ะเวียดนามกระเจิงครับนะครับต้องบอกเลยครับว่าทางด้านโปแลนด์เนี่ยก็ถือว่าเกมเนี้ยไม่ดีอ่ะถ้าพูดตามตรงบอลแรกของโปแลนด์ไม่ดีแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับด้วยความที่ศักยภาพดีกว่าเหนือกว่านะครับตัวผู้เล่นสูงกว่าก็ทำให้ในบางจังหวะแล้วก็หลายๆจังหวะเนี่ยมันได้เปรียบกว่าชัดเจนนั่นเองนะครับโดยจังหวะขึ้นหัวเสาจังหวะตบทำแต้มเนี่ยแทบจะต้องบอกว่าแบเบอร์สำหรับทางด้านของโปแลนด์นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าดูแบบนี้แล้วนะเอาจริงเราก็จะมองเห็นนะว่าเฮ้ยไทยของเราเนี่ยก็สามารถสู้ได้ทุกทีมเหมือนกันนะครับขอให้มันเข้าฝักเข้าฟอร์มเล่นให้มันได้ตามนัดเล่นมันให้มันแบบอยู่ในสิ่งที่มันควรจะเป็นนะครับผมมองว่าตรงนี้เราก็สู้สวีเดนได้สนุกสูสีแน่นอนและเผลอๆเราก็สามารถชนะได้ครับมันไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้เพียงแต่ว่าคือถ้ามันเล่นแย่เองอย่างเงี้ยมันจะไปโทษใครครับมันก็อยู่ที่เราใช่ไหมเออเนี่ยพอดูเวียดนามเราก็รู้แล้วแหละว่าเฮ้ยเราเอาชนะสวีเดนได้แน่ๆแต่อยู่ที่เราจริงๆเพราะสวีเดนมันอ่อนกว่าโปแลนด์แน่นอนนะครับอ่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วครับเวียดนามก็เอาตัวไม่รอดครับไปแหย่ของแข็งเข้าเจอไปสามต่อหนึ่งเซตครับปิดจ็อบนะฮะก็จบไปสำหรับเกมนี้แต่ว่าแต้มเขาลบแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับถ้าหากไทยมีแค่เซตเดียวเนี่ยในการเจอกับสวีเดนเนี่ยเวียดนามจะแซงไทยทันทีแต่ถ้าหากว่ามีสองเซตเนี่ยมันเหมือนจะจุดทศนิยมมันก็อาจจะยังโดนแซงอยู่นะคือเอาง่ายๆไทยต้องชนะสวีเดนครับโอ้โหเหนื่อยครับแต่ก็ต้องสู้สู้สุดใจครับทุกคนเดี๋ยวเชียร์กันนะครับพรุ่งนี้สองทุ่มครึ่งห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนั่นเองครับลดความเครียดและเพิ่มการพักผ่อนที่เพียงพอบอกลาอาการเหน็บชาไปเลยครับใครที่ปวดข้อปวดเข่าและคอเลสเตอรอลสูงอยากที่จะดูแลสุขภาพลดความเสี่ยงเรื่องของหัวใจเบาหวานความดันวันนี้บอกได้เลยครับว่าตอบโจทย์สุดๆสุขภาพดีกับสุขไลท์นี่คือน้ำมันอะโวคาโดแท้และน้ำมันงาดำ plus กาบ้าล่ะครับจัดหนักจัดเต็มใครอยากดูแลสุขภาพแบบพักผ่อนเพียงพอตื่นมาแล้ว fresh และสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ตลอดทั้งวันกดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ